สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องสวัสดีอีสานนะครับ วันนี้อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับ พามาดูนะครับ ต้นข้าวนะครับที่กำลังออกรวง แล้วก็ใกล้จะแก่พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะก็คือข้าวปนนะครับ เนี่ยครับ เม็ดสั้นๆ ป้อมๆ นะครับ ปกติพันธุ์ข้าวที่ผมใช้หว่านก็เป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยครับ ข้าวหอมมะลิพันธุ์ 105 ก็จะเป็นลักษณะเม็ดเรียวยาวนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เม็ดเรียวยาว เป็นลักษณะประจำพันธุ์ของพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวปนหรือข้าวอื่นๆ ที่เราไม่ต้องการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเม็ดสั้นๆ ป้อมๆ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็กำลังเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ที่ระบาดอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่การปลูกข้าวของชาวนาในภาคอีสานนะครับ หรือว่าจะเป็นภาคอื่นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่มีการจัดการที่ดีพอนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงนาข้าวของผมเองครับ ซึ่งก็ใช้พันธุ์ข้าวของตนเองครับ โดยที่เราไม่มีการจัดการกับพันธุ์ข้าวปนนะครับ หมายถึงว่าเราไม่มีการตัดพันธุ์ข้าวปนออกครับ เนี่ยโดยเฉพาะที่เห็นนะครับ หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็เมล็ดข้าวเนี่ย ข่มข้าวๆ ดูหลายสิบเมล็ดนะครับ หนึ่งต้นสามารถที่จะแตกกอได้มากกว่า 10 ต้นนะครับ เอ้ย หนึ่งเมล็ดนะครับ ข้าววัชพืชหนึ่งเมล็ดสามารถที่จะแตกกอเป็นลำต้นได้มากกว่า 10 ต้นนะครับ แล้วคิดดูนะครับ สมมติว่าหนึ่งรวงมี 100 เมล็ดนะครับ แล้วก็พอมันแตกเป็นกอออกมานะครับ จากหนึ่งเมล็ดเป็น 10 ต้นนะครับ แล้วก็คูณคำนวณ 100 เมล็ดคูณ 10 เข้าไปนะครับ คิดดูว่ามันจะเพิ่มปริมาณอีกมากมายเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ดูแลนะครับ ไม่มีการตัดพันธุ์ข้าวปนนะครับ ก็จะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังที่ชาวนาหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ บางคนก็บอกว่ามันไม่มีเวลาที่จะมาทำการตัดเมล็ดข้าวปนนะครับ เหล่านี้ออกนะครับ ซึ่งเวลาเราไปขายข้าวนะครับ เราก็จะโดนกดราคาจากพ่อค้านะครับ จากโรงสีนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักหนาพอสมควรนะครับ เนี่ย และก็บวกกับการทำนาที่ใช้วิธีการหว่านที่ค่อนข้างใช้เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การจัดการเมล็ดข้าววัชพืชหรือข้าวปนเนี่ยค่อนข้างทำได้ลำบากนะครับ ถ้าเราไม่ได้ ทำการเตรียมการตั้งแต่แรกนะครับ ดูครับ เขาจะสูงนะครับกว่า ต้นข้าวที่เราใช้หว่านครับ ต้นข้าวหอมมะลิโดยทั่วไปครับ ดู อันนี้ผมจะเทียบให้ดูครับ ที่เห็นด้านล่างก็คือพันธุ์ข้าว หอมมะลินะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้แต่ พันธุ์ข้าวปนนะครับ ดูครับท่านผู้ชม สูงนะครับ เราสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ สูงแล้วก็เมล็ด รวงเยอะนะครับ เม็ดเยอะ นะครับ คือเราจะสังเกตง่ายนะครับ ถ้าเราได้ลงมาทำการตัดพันธุ์ตั้งแต่ที่แรกก็จะช่วยลด ปริมาณนะครับพันธุ์ข้าวปนเหล่านี้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความใส่ใจของเจ้าของแปลงนานะครับ บางครั้งบางทีบางท่านก็อาจจะใช้วิธีการ ทำนาหยอดนะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าเป็น ทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการทำนาหยอดเพื่อ เป็นการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวไปในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าใช้การหว่านลักษณะนี้ที่ มี อัตราการหว่านที่ค่อนข้างนานนะครับ ข้าวก็จะ ขึ้นมานะครับ มีลักษณะที่ ข้าวพันธุ์นะครับ ข้าวปนก็จะขึ้นมาเยอะนะครับ ส่วนข้าว พื้นเมืองนะครับ ข้าวหอมมะลิ105ที่เราใช้หว่านมันก็จะ ออก นะครับในระดับที่ไล่เลี่ยกันไปนะครับ บางทีพอเมล็ดพันธุ์ข้าวปนมันแก่มันอาจจะก้มลงไปแล้วอาจจะสังเกตไม่เห็นนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราใช้เครื่องจักรใช้รถเก็บเกี่ยว มันก็จะปนอยู่ไปด้วยแล้วก็จะปะปนอยู่ในพันธุ์ข้าว หอมมะลิ105ของเรานะครับพอเราเก็บ ใช้ทางบันปีต่อไปมันก็จะขยายปริมาณเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ มันเป็นปัญหาหลักนะครับ เป็นหนามเหมือนหนามยอกอกของชาวไร่ชาวนานะครับ ของเกษตรกรผู้ทำไร่ทำนานะครับ ที่มีปัญหากันทุกปีนะครับ เวลา นำข้าวไปขายก็อาจจะขายไม่ได้ราคานะครับ เนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดู ปัญหาหลักของชาวนาเรื่องพันธุ์ข้าว ปนนะครับ ข้าววัชพืชนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม